แล้วมันปาไปทั่วเลยเห็นใช่ไหม
โอ้
ไฟมันถึงได้ลุกไหม้ล่าสุดเห็นบอกว่าจับกุมตัวได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพิบูลคุณผู้ชมคะตอนที่มาก่อเหตุเนี่ยเมื่อช่วงกลางวันใช่ไหม
อืม
ขับรถหลบหนีไปจนมุมที่อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีควบคุมตัวได้ในที่สุด พิบูลปาระเบิดเหมือนกับเป็นระเบิดเพลิงเข้าไปด้านในแล้วก็เป็นต้นเพลิงที่ทำให้โรงพยาบาลถูกเพลิงไหม้เผาวอดไปหมดตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวได้เห็นบอกว่ากำลังจะไปเผาโรงพยาบาลนาเยียนะคะ มันตั้งใจจะเผา2โรงพยาบาลคือสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมเนี่ยวุ่นวายไปหมดแล้วแล้วก็กำลังจะไปนาเยียเป็นแหล่งที่2แต่โดนจับได้ซะก่อน
แล้วที่มันน่ากลัวคืออะไรรู้ไหมฮะนายพิบูลคนนี้หลังจากนั้นเองเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวขึ้นไปสอบปากคำรับสารภาพฮะ เกิดจากความเครียดน่าจะประสบปัญหาเรื่องของธุรกิจถูกโกงมาหลังจากนั้นก็กลับมาที่อุบลราชธานีเช่ารถที่สนามบินหลังจากนั้นก็มุ่งตรงมาที่โรงพยาบาลเดชอุดมตามภาพจากกล้องวงจรปิดคือปาระเบิดเพลิงใส่โรงพยาบาลเลยกะจะเผาให้วอดทั้งโรงพยาบาลพอเผาโรงพยาบาลเดชอุดมเสร็จปั๊บ เจ้าตัวเองก็ขึ้นรถคันดังกล่าวที่ตัวเองไปเช่ามาจากสนามบินแล้วก็ขับไปเฉี่ยวชนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนาเยีย1คน ได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นเด็กนักเรียนขับรถมอเตอร์ไซค์มา2คัน ชนกรูดไปเลยฮะรถไปต่อไม่ได้หลังจากที่ชนนักเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะคุณผู้ชมตำรวจก็เลยต้องลงพื้นที่มาเพราะเห็นบอกว่าไอ้จุดเกิดเหตุที่มันชนเด็กเนี่ยนะฮะ หลังจากที่ก่อเหตุเผาโรงพยาบาลเดชอุดมแล้ว จับเด็กเป็นตัวประกันจนสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นาเยียเลยเปิดปฏิบัติการเข้าควบคุมตัวแล้วก็ส่งตัวจากสภ.นาเยียมาที่สภ.เดชอุดม
มาแล้ว
แล้วคราวนี้เราก็
เดินดูลาดราว
อยู่ชั้นไหนตอนนั้นโรงพยาบาลชั้นไหน
อีกรอบ ตึก2กับตึก3
ตึกสองกับตึกสามถือน้ำมันไปด้วยใส่แกลลอนไปเลย
ไม่ครับเดินดูลาดราวอีกรอบนึงครับ
อ๋อแล้วก็มาเอาน้ำมันที่รถ อืม
แล้วก็มาเติมน้ำมันใส่ถุง
เติมน้ำมันใส่ถุง
เป็นถุงหวานเย็นครับถุงใหญ่เลย
อืม ถุงใหญ่ถุงว่าเย็นใหญ่ขนาดไหน กี่เป็นลิตรกี่ลิตรอ่ะ
ก็ ลูกบอลเบอร์3นะครับตามถุงที่เหตุการณ์นะครับ
อ๋อ อืม